ไปเรียนมาใหม่ ไปเรียนมาใหม่ อันนี้ไม่ใช่ของเขมรนี่ไม่ใช่ของเขมร
ใช่
ของเขมรอยู่ที่ไหนถ้าของเขมรน่ะยกลงไปหนุ่นอยู่เขมรหนุ่น อันนี้เป็นของคนไทย มาบอกว่าเป็นของเขมรมาจากไหน
มาเองมาเองจ้ะ บัตรเยอะเลยมือวีเต้
ยกไปเขมรเลยถ้ามันเป็นของเขมร
จ้า
ไปเรียนมาใหม่ไปเรียนมาใหม่ไปเรียนมาใหม่เลย
ขอบคุณมาก
ไปเรียนมาใหม่ อันนี้ไม่ใช่ของเขมรนี่ไม่ใช่ของเขมร
ใช่ใช่ ฟังไทยก็ฟังไทยเลยเออหนูไม่เป็นไร หนูไม่ประเกตอะไรเลย
ไปเรียนมาใหม่
ใช่ใช่
อย่ามาบอกว่ามันเป็นของเขมรอันนี้ไม่ใช่ของเขมร มาบอกว่าเป็นของเขมรมา